2014 นะคะ ซึ่งวันนี้เกรียติค่ะ ก็จะมาพร้อมกับความประทับใจของดาราไทยที่เคยไปเหยียบพรมแดงงานออสการ์มาแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับงานประกาศรางวัลออสการ์นะครับก็ถือว่าเป็นงานประกาศรางวัลด้านภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่และทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ตลอดระยะเวลาการจัดงานที่ผ่านมาครับมีนักแสดงไทยเพียงแค่ 4 ท่านเท่านั้นที่ได้ไปเหยียบพรมแดงงานออสการ์กันถึงถิ่นฮอลลีวูดในวันนี้ครับเราจะพาไปย้อนความประทับใจของพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง นวรัตน์ ยุคตนันท์คือนักแสดงไทยคนแรกที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ 61 ซึ่งจัดขึ้นที่หอประชุมชายซีวิกออดิทอเรียมเมื่อวันที่ 29 มีนาคม ปี 2532 ครับ แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานถึง 25 ปีแล้ว แต่พี่จิ๊กนวรัตน์ก็ยังจำความรู้สึกในวันนั้นได้ไม่ลืม วันที่เธอได้เหยียบย่างอยู่บนพรมแดงงานออสการ์เคียงข้างซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างทอมครูซ ดัสตินฮอฟแมน โจดี้ฟอสเตอร์ และอีกหลายร้อยคน
เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งใหญ่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราเป็นดารา แล้วเราได้เข้าไปอยู่ โอ้โห เป็นอะไรที่ทุกคนใฝ่ฝันมากในการที่ฮอลลีวูดนะน้องเข้าใจไหมคะคำนี้ฟังดูแล้วมันขลังแล้วมัน grand มากทำให้พี่มีความรู้สึกแบบโอ้โหต้องลงทุนมาก เพื่อไปแข่งกับดาราฮอลลีวูดพี่ต้องไปซื้อชุดลาตี หางม้า หางยาว หางว่าวอะไรยาวเลยค่ะ แล้วก็ไปเดินพรมแดงกับเขาด้วยไม่พี่มีความรู้สึกว่าจดจำอยู่ในความทรงจำไม่รู้ลืมเลยค่ะ
แต่นับจากนั้นเป็นต้นมาครับ คนไทยและหนังไทยแทบจะไม่ได้เฉียดใกล้งานออสการ์อีกเลย จนกระทั่งปี 2554 รายการ Nine Entertain ทุ่มทุนคืนกำไรสู่คุณผู้ชม จัดแคมเปญยักษ์ประจำปี Nine Entertain Surprise Trip พาแฟนรายการเหินฟ้าสู่เทศกาลงานใหญ่ระดับโลก และงานออสการ์ก็คือจุดหมายปลายทางแรกของเราเบนซ์ พรชิตา นักแสดงมากฝีมือคือดาราคนแรกครับ ที่ได้ร่วมเดินทางไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์สุดพิเศษกับเรา ถึงโกดักเธียเตอร์ สถานที่จัดงานประกาศรางวัลออสการ์ซึ่งเบนซ์ยอมรับว่าเป็นจุดหมายปลายฝันของนักแสดงทั้งโลก ปีต่อมาครับ ผู้กำกับอารมณ์ดีอย่างเปิ้ลนาคอน พร้อมภรรยาสุดที่รักก็ได้ตื่นตาตื่นใจกับงานใหญ่ระดับโลกอย่างออสการ์ที่กองทัพสื่อจากหลายสิบประเทศไม่พลาดไปรายงานสดข้ามโลก เช่นเดียวกับ Nine Entertain และเมื่อปีที่แล้วครับ ชาวต่างชาติก็ได้ทึ่งตะลึงตาไปกับชุดไทยประยุกต์ พร้อมการปรากฏตัวของนิวชัยพล ที่ตอบรับคำเชิญไปร่วมงานออสการ์กับ Nine Entertain แบบไม่ลังเลแม้แต่จะคิด และเมื่อกลับมาแล้วครับ ก็ถึงกับออกปากว่าเป็นประสบการณ์สุดพิเศษที่จะไม่มีวันลืมตลอดชีวิต
ตั้งแต่ครั้งแรกที่พอรู้ว่าNine Entertain เลือกให้รับไปออสการ์แค่นั้นก็ดีใจแล้ว ได้ไปทั้งที่เขาประกาศรางวัลกัน ได้ไปดูพรมแดง ได้ไปดูเห็นตุ๊กตาออสการ์ได้ไปงานร่วมงานกับเขาเลยอะไรเงี้ยที่มีกิจกรรมนอกเหนือจากนั้นก็ไปเหมือนเขาเรียกว่าอะไรไปเข้าอยู่ใน การดีเบต การพูดคุยกันของทีมของ ในสาขาหนึ่งของออสการ์ที่เป็นสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมความรู้สึกที่ประทับใจที่สุดเลยน่าจะเป็นที่อังลี่ ผู้กำกับ Life of Pi ขึ้นมาเหมือนเป็นคนเปิดกล่าวงานในวันนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เจออังลี่ตัวเป็นๆอยู่ข้างหน้าเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นหนึ่งในผู้กำกับที่สุดยอดมากแล้วเราชื่นชมผลงานของอังลี่มาก
สำหรับผมนะครับ การที่ได้ไปเหยียบพรมแดงงานออสการ์ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ และในปีนี้ผมและทีมข่าว Nine Entertain ก็จะปักหลักรายงานทุกความเคลื่อนไหวของงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ 86 ส่งตรงจากสหรัฐอเมริกาสู่หน้าจอทีวีที่บ้านคุณผู้ชม ราวกับว่าคุณผู้ชมได้เห็นด้วยตาตัวเองเลยครับ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางชีเน่ สบู่เบนเนต C&E ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ราหมอเสง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร X Team
สำหรับปีนี้นะครับเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางด้วยครับขอบคุณเครื่องสำอางชีเน่สบู่เบนเน็ต
ค่ะ
C&E ยาน้ำ